ปันมุดปันน้ำกับกูพ่อมึงสิอยากได้หยัง
กูอยากได้เรา
มึงอยากได้เรามึงมาเอาเราจะให้เขากูเฮียมึงเอาไปเลย
โอ่งใส่น้ำนี่กูก็เจียว
อยากได้ฮอตโอ่งกูพร้อมโอ้ยมึงจะแตกน้ำในโอ่งมันเบิดมึงจะย่อโอ่งกูไป
ที่สำคัญนี่ทกสที่กู้มาเนี่ยก็ปั้นกันไปเลยพูดละครึ่ง
ไม่นางเอก ปาโทปาโทมึงสิว่ากูบ่ใจมึงสิว่ากูขี่ที่ที่
เฮ้ย
อันนี้มึงเอาไปเบิดเลยบัดสิว่ากูบ่จับปอด
สบายใจแล้ว
มึงสบายใจไป
เอา บาอยู่นี่สุภากันปิดเมสุอย่างสุมาตีกันแล้วมันเนี่ย
ผิดกันกับผัวละเอียดผัวตัวซ้ำมาหมาปฏิก็บ่จงไปเฮ็ดแนวเด้อ
เอา
บ่อยากได้จักเม็ด
เอาคันคันมึงว่าบ่ดีมึงเอามันเฮ็ดยั่งซะนะ
โอ้ยมันค่อยไงนี่เดี๋ยวใหญ่
กูก็มาคือกันคนคุยง่ายแค่นะ
มันมีหมองดีอยู่ดอกข่อยบ่อยากผิดอยากพลาดกันดอกเอ้ยเอ้ยไทบ้านซาไทบ้านลืมข่อยอยากอายเขา
โอ้ยมันบ่ยากตัวน้อยแกที่บอกให้ฟัง
เว้าหยัง
ไทยยังเลยนะเอาความค่อยเออความเกี้ยให้หมด
เออเอาความไหนเล่าเอากูคือเป็ดคือมัน
อีป้อบมึงจะเป็นคือกู
เออ
เออมึงเป็นคนบึงการมึงจะมาเป็นคือกูอีป้อบมึงเอาน้ำค่อยเบิร์ดเนี่ยเบาสองคำสั้นๆผัวบ่ตีบ่ฆ่ากันอย่างมา
มีคาถาผัวนะผัวหลงไปยังจะมาบอกน้องบอกลูกไง
โอ้ยกูสิบอกมึงเดี๋ยวนี้เนี่ยเบาสองคำสั้นๆจ่ากับจ้าเท่านั้นผัวบ่ตีมึงรถ
เว้าจ้ากับจ้าสองความนี่ผัวสิบ่ตีบ่ขา
เออ เจ้า
ข่อยสิเสียความเจ้าห้าฮักกันเพ่งกันคือไทบ้านไทเมี่ยงเพิ่นพ่อได้ซาได้ลือในสันดอกเท่าเท่า
เออมึงลองไปเบ้าเบิ้งอีหาหมกมึง
บิกกี้
จ้า
มาแล้วพอเขา
จ้า
มาเบามวนแต่กูตัวใส่เงินมันก็นะบิกกี้
คืออีหลีใหญ่ จ้า
มือแรงพระไอไปคาราโอเกะนะเด้อ
จ้าแม่นอยู่ติ
บิกกี้
จ้า
กูได้ยินข่าวมึงเอาเด็กหน่อยไปสี่เสียเถียงไม่บุญดี
จ้า
บิกกี้
จ้า
เอามึงว่าเป็นสองคำหนึ่งเดี๋ยวนี้
จ้า
บิกกี้
จ้า
มึงกวนตีนกูดิ
จ้า
มันก็คือ
บิกกี้
จ้า
มึงอย่าถือตีนกูตี
จ้า
โอ้ย
ได้
ไอ้ห่าออมตับออมไก่มึงก็กูว่าสองคำสั้นๆมึงก็ที่เราสองความมันตีผัวมึงก็ตีมึงตายทั้งตัว
โอ้ยข่อยกับคนซื้อเนาะ
โอ้เนี่ยไอ้ห่ามเป็นน้ำกูอีกแล้ว
เจ้ากับบอกให้เมาสองความข่อยกับเมาสมิตัวใหญ่
โอ้ยบ่ได้การแล้วบ่ได้การแล้วบ่ได้อันนั้นแล้ว
เฮ็ดจังไหน
บ่ได้อยู่กลางน้ำแล้ว
อหย่างบอกกลางน้ำ
บ่เข้าทางเอาจังซี่บ่ได้เลขบ่ได้ด้วยกลบ่ได้หมุนก็ต้องได้ด้วยขาทาง
อุ้ยเฮ็ดจังไหนล่ะใหญ่
เอ๊ะที่พาไปเอาของนะของนี้
เอาของดีมาให้ผัวรักผัวหลงนี่
โอ้ยเอามาตั้งอย่างเลยพูนะ
อุ้ยพาข่อยไปเอาในสันใหญ่
ผู้บอยเป็นอย่าง
ไม่หนัง
กูมานนาขี
กูมาหน้าที่พาข่อยไปเอาตอนนี้เลยขันว่าจังสัน
บ่ไปเอามึงบ่ทางมันค่ะ
กูน่ะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูน่ะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกู
นี่นี่ของนี่ของแท้มัน มึงใส่ มิแต่มึงน่ะที่ถือตีนกูเดี๋ยวนี้เข้าไปแล้วไปนะกูจะบูชาของดีน้ำเพลิน ไปเลยพาข่อยไปแล้วเร็วขันว่ากูมาหน้าที่หมองไหนมาเด่นมาดังพาข่อยไปโลด
เออไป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  โอ้โอ้ว้ายหาหมกวะ
ไม่นะ
อย่าไปทางพุ่น
มันเป็นหยัง
ผัวที่ตีมึงอีก
โอ้แม่ที่ดีตัวละเนาะ
ไปทางพี่
จากเก่าย่ายหมอเทา หมอวิชาข้าถาใส หมอคุณใส่ซื้อกล่องไผกะย่องว่าแต่ดี นอกจากนี้ ยังมีหนวดมนต์เสน่ห์น้ำมันไพ่คนหลงสีใสไผ่สีตายย้อน ตามซ้อนข้าถาคอย มีหอดคู่ของไง ไผ่มาเลี้ยงคู่ไปไงซ้ำถวยอีเลิงไส้ไหลคอบออยากมี สู่เมื่อนี้คนกะเลียนมาหา มาบูชาของดีแม่นบ่มียามวาง ผัวเมียไผ่ป่าห่างในเที่ยวมานับบ่ควย ดวงไผ่สวยเล่นหอดทีบ่มีวางแต่ละวัน พี่น้องเอ้ย ข้าเองคือแม่หมดหมอวิชาหมอข้าถาหมอสอดหมอใส่สาวสำน้อยอย่างเลี้ยงคู่ของไงกับเที่ยวแลนมาหาซุ่มผัวหนีผัวป๋ากระแตกมาเบิดบานเดี๋ยวนี้เขาได้กุมารหน้าขี้กุมารหน้าขี้จะตอนนังข้างในซอยเมียที่โดนี่สิกินเหี้ยกินแห้งเมียนี่บ่ได้ เอาละข้าลูกข้าเห็นข้าเหม็นของเจ้าของ นั่งจะทั้งในบ่ได้อาบน้ำจักยาไม่ไงเอ้ย
เอาไปอีหามึงฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
ใส่ละเย้ย
โอ้ยอยู่ทางหน้าพูดนะมึงจะก้าวไปมึงนั่งท่าอยู่นี่
เอามานั่งช่วงกันเลยจะบัตรคิวขึ้นโรงพยาบาลพุทธิ
เอาคนมันหลายเออเดี๋ยวกูมึงนั่งอยู่นี่
ไปนั่งถ่าแต่ผู้หญิงหิวข้าว
เออ อ้าวแม่หมอ ว้ายหาความเว้ย อีหานี่มาคือข้างข่าวนี่บอกสมเป็นโควิดนะมันเนี่ย
มึงมาอย่างนี้
มา มาหาแม่หมอให้เร็วในลูกค้าเร็ว
เอามึงไปไหนลูกค้ามาแต่ใส่เดี๋ยวนี้
โอ้ยลูกค้ามันจะบึงการเพราะในอีห้านี่มันเป็นงูค่อย
ติ๊มันเป็นอย่างละทีเนี้ย
โอ้ยผัวตีผัวฆ่ามันหลาย
วิ แม่นจังก็
ว่ามันตาแม่มึงใส่มันไง
เอา
ต้มเอามันลดอีห้าเนี่ย
ติ๊มันรวยบ่
มันรวยเงินในบัญชีมันมีเป็นล้านกูนะ
วิมาสร้างว่าแท้เดี๋ยวกูสิท้าต้มมันเด้อ
เออ โอ้ยมึงเบาบ่ขืนก็จะเบาแม่มึงเถอะ เฮ้ย สแต็กแม่มึงงามนี่อีห้ามึงฮอตคิวมึงแล้ว
ไปหิวข้าว หอดคิ้วละติ
เออไปที่ไหน
มาหอดไม่เถอะมันไปโรงพยาบาลหอดเที่ยงกูก็ว่าได้เข้าจักเที่ย
บอจังสันนะหมอซิดซิดคมึงตายเลยฮะ
ไม่ แม่หมอจะได้มาคือหมาฝ อันเถอะเยัย อันเจ้ เจ้าอะไรเจ้
เออเจ๊เจ๊เตะปากจะบาดเลยอีห่านี่แหละเออคนจะได้มาบ่มีมารยาทเถอะเดี๋ยวนี้
มาจากไหนฉัน
เออแม่งสิตายจี
โอ้แม่เล่าฉัน
แม่เรามาตาใส่อี
นี่หยัง
กูนี่แม่หมอ
โอ้แม่หมอ
เออ
โอ้ยซอยแค่ถั่วแม่หมอเอ้ยผัวตีผัวขายฉัน
เอาผัวตีกะสิกูไปตีนะมึงตี
บ่แม่นจังสันจะเป็นแม่หมอมีของดับของดีซอยข่อยแน่
เออเดี๋ยวสิซอยแต่แต่มุสูนี่ย่างก้าวเข้ามาในอาสมของกูกูก็สามารถทำได้ดวงชะตาของมึงมึงแต่ละคนนี่ก็ได้
คือเป็นตาศักดิ์สิทธิ์แต่ยัย ศักดิ์สิทธิ์อีแหงขั้วหมู
มึงนี่ไอ้คุ้มตายแหล่ๆนี่แกโตมากมึงสิเท่า
เอาก็เท่าตัวเนาะ
อีสุดไล่ๆนั่นคือกันแกโตมากมันสิได้นั่งอยู่นอนกินขาสิว่าได้แตะดินสิได้ขี่ตลด
อุ้ยมันคือสบายค่ะแต่แม่หมอ
มันสิเป็นอัมพาต
โอ้ ผมว่าเอาน้ำแม่มึงเลย อีเปียกมึงเอ้ย มันจะหายยาก
มาบูชาของดีนะแม่
อุ้ยมีของดีติแม่
เออ
อีหยังล่ะของดีเจ้า
กุมารหน้าที่
กุมารหน้าขี้
แม่น
เจ้าได้มาแต่ไส
ได้มาตาหน้าดูน
พระธาตุนาดูนสารคามพุ่นน่ะ
หน้าพญาดูนพลุงกูนี่แม่
รู้ใสล่ะแม่
นี่เด้
นี่
เออ
อุ้ยมาหัวผาไว้ดีแท้เปิดให้คอยเบิ้งได้เป็นหยังกุมารหน้าขี้ไปแต่ชักที่ได้ เฮ้ยกุมารหน้าขี้จะได้มาคือกุมารลิงแท้
โอ้ย
รูปปั้นติแม่นี่
แมน
ไม่สิแม่แล้วแช่น้ำโดนเนาะคือ
เอาคือว่าจังสัน
เอาจะว่าเห็นตีแหนกอขี่ตะเล่แล้วติ่มอยู่นี่
อ้าไปหาก่อนที่ลิจอรอ
จ้า
ละขอพรนี่ก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเลยบัดทอง
ขอพรก็ได้
แมน
อุ้ยแม่ขันว่าจะสั่นก็ขอกราบขอไหว้แน่สาธุเด้อแม่เอ้ยขันชักสีอีดีให้ผัวผู้ขาเช่าเหล่ามือนี้ได้เด้อ เอาผู้ใดเข่งบักกอกข่อย
อิทธิฤทธิ์เพิ่น
พี่
เออ
เฮ้ยขันว่าจังสันแม่พออยากได้ไปตั้งไปบูชาห้านพระอยากได้ไปบูชาอยู่เนี่ยนี่เฮ็ดจังไหนแม่
โอ้มันบ่ยากมึงมีหัวหมูหัวหมาเส้นไหวเพิ่นโลด
บ่มีแล้ว
มึงมีหยังสั่น
มีแต่ข้าวปุ้นกินบ่เบิดนี่แล้วเป็นไรได้บ่
เออนั่นแหละของแท้
สาธุเด้อไปอยู่น้ำลูกน้ำเต้าเด้อแม่เอ้ย
คันอยากได้อีหลีมาเว้าเรื่องราคานะแม่เพิ่น
เจ้าสิให้คอยบูชาอีหลีติแม่
เออ
เอาน้ำข่อยหลายปานไหน
สามแสนห้า
ห่วยคันราคานี่ข่อยบ่ได้ต่อเลยเนื้อดีพิมพ์สำลีข่อยเบิ่งจักบาทเจ้า ลูกปั้นจะได้ขึ้นหยุมเสียงมีจังซั่น
มึงตาไล่ตาตั้งซื่อ
ราคาเท่าไหร่ก่อ
สามแสนห้า
สามแสนห้า
เออ
ให้ข่อยต่อจักหน่อยเนี่ย
เอามึงสิต่อกูหลายปานไหน
จักห้าแสนซะไป
เท่าไหร่วะ
ห้าแสน
อีห้านี่เป็นบ้าเนาะห้าแสนมึงจับบอลขาดทุน
เอาเท่าไหร่สั่น
เอาจังซี่
เท่าไหร่
สามหมื่น
เออคันราคานี่เรากันเป็นกันขอเบิ่งเลยนะ กูมาหน้าที่ก็เป็นเรื่องสีผู้บาทนี่มาตาไล่ติ ที่มันก็ตาไล่อีหลีล่ะคือ
แมน
ราคาเท่าไหร่ก่อ
สามหมื่น
โอ้ยอย่าว่าสั่นว่าที่ถ้าคนกันเองรู้ให้ข่อยอีกจักหน่อยเนี่ย
เอามึงต่อกูแล้วกูสิรุดให้มึงหลายปานไหน
เอาข่อยต่อจะแล้วเจ้าสิรุดหลายปานไหนล่ะ
มึงต่อกูแล้วกูสิรุ แต่มึงหลายปานไหน
เอาข่อยไม่ต้นกันแล้วจะถือข่อยไปไหน
มึงฟังกูแล้วกูจะรู้เลยมึงหลายปานไหน
เอาเจ้าแม่ถือข่อยไปไหนเจ้าแม่เจ้าเจ้าแม่
มึงหลายสิรู้เลยมึงหลายสิรู้ว้า โอ้ยมึงอย่างให้กาที่ห้า
ไม่ใช่มันสูกูแห้งคักเนาะ
ตายโลก
สรุปที่เอาราคาจักบาทก่อน
เอาจังซี่
เท่าไหร่ฉัน
หาแสน
แม่มึงตี คือสิแพงไปนาแท้
มันบ่แพงหรอกของดีพี่นิยม
ขันว่าของอีดีอีหลีขอขอพิสูจน์เบื้องในขันว่าศักดิ์สิทธิ์นี่
เอามึงจะพิสูจน์แบบไหน
ข่อยมีบักกะโพกอยู่นี่ข่อยจูดใช่แล้วเบิ้ง ขันว่ากระโพกแตกแสดงว่าของปลอม
มึงของกูว่าแตกกันแล้วกัน
เอ อ แตกคอยแต่กูร้องอีกจังบาทกันนะ ถึงแม้มันว่าศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนคือ นั่น ขันว่าศักดิ์สิทธิ์บังกะโพกมันคือสิแตกเอา
มันกะแตกตัวมึงดึกไก่เพิ่นขันมึงดึกไก่ไก่เล่านั้นมันบ่แตก
หมายความว่าอิทธิฤทธิ์เล่าบ่ฮอด
เออ
ต้องดึงใกล้ๆเล่า
แมน
ร้องอีกจักบาท อุ้ยข่อยเอายัดใส่ปากแล้วเลยได้บ่แม่
มึงสิว่าหยังแต่จะยัดใส่ปากยัดเขาหูดังนั่นก็ได้
งานเขาหูดังอะไร
เออ
ห้าแสนบาทข่อยเหมารถมาเอามือนี่ ลูกปั้นเพิ่นคือสั้นล่ะแม่
สิเถิงย่ำฮอนบ่แน่นปานไหน
นี่ เอาใส่ปากนี่เนาะสามจีอีดีไปอยู่น้ำลูกน้ำเต้าเด้อจูดได้ได้นี่
จูดเลย
คันปากบานออกมานี่ข่อยว่าเอาเลยแม่
นี่บ่บานกันแล้วกัน
นี่เดี๋ยวเราเถอะเนาะหนึ่งสอง อุ้ยบ่แตกอีหลีอ่ะ เมียมึงบ่เสียว่าบางเดียวมันอาจจะฟิวข่อยเอาใส่สามบางเลยเด้อ
มึงเสียวใส่จักบังก่อน
สามบัง
แม่มึงใส่หลายปานนี้รูปปั้นกันว่าตาโค้งออกอยู่
บ่โกงดอกแม่เพื่อความศักดิ์สิทธิ์อีหลี ลูกปั้นเพิ่นก็เนี่ยมึงข่อย
เพิ่นอยากไปอยู่น้ำมึงเออ
นี่ หาแสนเนาะเอาใส่ปากมาก้อยเนาะสามบังเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
ฟิวบังหนึ่งมันต้องย่างบังสองล่ะวะ จูดได้ได้บัดนี้แม่
จูดเลย
บัดนี้ว่าว่าแต่ตาออกได้แม่
มันยังอีกกัน
หัวเราสิมุนเลย
หวย
จูดได้เนาะเนาะหนึ่งสองห่วย เพิ่นก็อยากหนี
เพิ่นนั่งบ่เทียง
นี่ เนาะหนึ่งสอง
เอาเอา โอ้ย มึงกลับไปมึงซักกันมามันแตกหรือว่าแตกด้วยนี่แม่
อุ้ยว่าแตกอีอ่ะเมียมึงสามบังกระดับท่านเอาใส่แมงเบิดพ่วงโหลดไปหนังนี่
เออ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  สิใส่หลายปานไหนก่อน
ใส่เบิดพ่วงได้แล้ว
ป้ามันคือสิใส่หลายขึ้นหนาแท้
เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ได้แม่ใส่ปากไอ้เนาะอาปากเจ้าในแม่มันหลายบังอาปากแม่อาปากอาปากเลย โอ้ย หูใหญ่คักเสีย ได้ดีเนาะ
โอ้ เอาไปยัดใส่ปากแล้วมัดใส่มือแล้วนั่น
ใส่ใส่ ใส่แขนนี่เนาะสันเนาะ
เออ
นะ จูดได้เด้อบัดนี้เด้อ บัดนี้เพราะว่าแต่หัวเราสิมุนได้ไหม
มันหยังอีกกัน
ขาเราสิฟงไปอยู่ลำโพงพุ่น จูดได้เด้อหนึ่งสอง มันล่มเนาะไม่จังไหนมึงเอา ก็ไปอยู่ทางพุ่น เอาไหมเนาะหนึ่งสอง ล่มแห้ง
โอ้ยมึงบ่มีมือสิจังว่าจับไปเถอะเดี๋ยวนี้มี
เอาไปเนาะแต่เนาะหนึ่งสองอื้อ ไม่มันไม่ที่หนีข่อยละติคือหัวแห้ง อยู่ได้อแม่เด้อ ว่าแล้วมันสิต้มกูว่า ต้มได้แต่คนซัวตอนละสลัดแต่ข่อยไผสิมาต้มได้มาง่ายกว่านั้นมูลแท้ๆรูปปั้นนี้เหรอ เอา ใช่ล่ะคือยังแต่ผ่าอีผู้ขายไปใช่ล่ะมานี่
สาธุเด้ออีหานี่มันลบลู่ลบปั้นข่อยขอให้มันมีอันเป็นไปเด้อสาธุ
กูที่เป็นอย่าง
เป็นรอย
ผู้จ้างกูก็ว่าเป็นผู้เอาเอา มันแม่กูสิเป็นมันบ้ากัน ไม่ลอยจะไหนคือจกหีเจ้าของมีแห้งใช่ไหม
ปากมันกระสิกืออีก
ปากคือพ่อม
แม่น
แล้ว แล้วแล้ว
ผัวกะสิป๋าบาดเนี่ย
ป้าโท จะได้มึงสิว่าบ้าผัวกูสิป่าผัวกูมันไม่ได้ป่ามาง่ายเด้อแม่กูพวกกูสิเพี้ยกันพวกกูก็บ่เคยป่ากันจักเทียไม่ติดเถียงกันเถียงกันซื่อๆจะได้ผัวกันสิมาป่ามันหาข่อยเพี้ยข่อยคืออย่างนี้จะบ่เคยเห็นซื่อๆยังบ่ข่อยอยู่ร่วมกันหักกันแพ้กัน
มันหักมึงคักมันพอ
หักหักกันก็กับบ่ป่าผัวข่อยเออวาสนาของเราบ่คือกันจะมาหาเราจังซี่
โอ้กูบ่เคยได้ผัวจักเทียเนาะ
ผู้ให้จะบ่เคยมีผัวเนาะ ผัวข่อยจ้างขี่มันกับบ่ป่านั่นเห็นบ่
เขา
มันมาหาข่อยแล้วนี่เห็นบ่ความหักกันแพ้กันจะดีใจนะข่อยบ่
เออ ดีใจแล้วเนาะ
เขา
นั่นเห็นบ่เขาเอิ้นเทียสองแล้วดีใจคักบ่
ดีใจแล้วเนาะกูดีใจนะ
นั่นแล้ว
เขา
ไปจูบจะบาดให้เขา
เสียง
เออ
พี่เบียร์ค่ะไม่เสี่ยวค่ะ
สาวแล้ว
จะเหอะ
มันผัวมึงบ่
หอมจังเลย
หัวข่อยละ
เราเราไปซี่กันอยู่เถียงนาไม่ใหญ่บุญที่มึงไปซี่กัน ไปก่อนนะ
ไปแล้ว
แม่ ข่อยบ่ยอมได้เป็นแบบนี้
มึงสิเฮ็ดจังไหนล่ะบาดเลย
เจ้าต้องช่วยข่อยจะได้มันมาควงมายิ่งเสนาเสตาไปคักแท้
เฮ็ดจังซี่มันคว้างมันยิ่งใส่หน้ามึง
เฮ็ด เฮ็ดจังไหนแม่
มึงก็คว้างบอกไม่ใส่เลย
ห่วยข่อยสิไปหาผู้ชื่อว่าไม่บ้านไหนละบาทนี่
โอ้ยจะพ่อผัวมึงป่าเนาะไอ้ผัว
นี่ห่วยที่บ้านเฮามีผู้ชื่อไม่บ่ฮึ คว้างบักไม้ใส่มันคว้างบักไม้ใส่หน้ามัน